สวัสดีค่ะทุกคน มือนี่เด้อ เฮ้ยใช้เสียงอยู่ สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาทำคอนเทนต์ว่าอะไรว่าไปว่าเรามาแกะอันนี้จ้ะ อันนี้ แบบ ASMR ตัวนี้เรียกว่า Astro Boy เจ้าหนูปรมาณู โอเค เราจะมาเริ่มตัวแรก เอ้ย เอาอันที่อยากได้ที่สุดก่อนแป๊บนึง อยากได้เพชรกูเมอร์ ใช่ มันคือคนเลี้ยงหมา คนอาบน้ำหมา อ่ะ มาที่กล่องแรก โอ้ What is that? ตัวอะไรวะ อ๋อ student อ๋อ ไปโรงเรียน อุ้ยน่ารักนะเนี่ย อ๋อ เป็นอย่างนี้ โอ้ อ๋อ เขากินแฮมเบอร์เกอร์ กินเบอร์เกอร์ไปเรียน กินเบอร์เกอร์ อะไรอย่างนี้ ตัวที่สอง ไปอุ้ยน่ารัก น้องรองเท้าแดงที่ฉันใฝ่ฝัน นี่สิ พื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน นี่ น่ารักนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้หนูเตะบอล เอ้ย เป็นอย่างนี้ อุ้ยน่ารัก เราต้อง unbox ให้หมดเลยปะเนี่ย โห จริงๆอยากได้ตัวเดียวอะ นี่ตัวอะไรวิ อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวที่เขาเป็นมายากล ฮะ เขาเสกกระต่าย น่ารัก ถูกปะ ทำแบบนี้เหรอ อ้าว basketball play อุ้ยมี secret นี่นะ เอาแค่นี้เลยเหรอ โอ้ น่ารัก เราจะได้ secret ไหม นี่นะคะ เราจับเพิ่มมาแล้วค่ะ เขามีค้อนเอาไว้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ค้อน เอาไว้ตี หรือเขาเอาไว้ปาดรองพื้นข้างหน้า มันสะพายยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้ อ๋อ เอ้ย อ่ะ ต่อไป เฮ้ออันนี้อะไรเอ่ย เชฟหรือเปล่า เชฟ เชฟกระทะเหล็ก เชฟบะตืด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 คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย อ่ะ ถือไข่เจียว เอ๊ะ ไข่เจียวอยู่ด้านไหนเนี่ย อ๋อ ไข่เจียวอยู่ตรงนี้ เอ้ย ไข่ดาวด้วยไม่ได้ไข่เจียว นี่ตะหลิว เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย ไป ไป ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ บาริสต้าเหรอ อ่ะ อึ๊บ อย่างนี้บอก นี่ น่ารัก ใกล้แหละ ใกล้แหละ secret จะออกมาปะ What is that? หมอเหรอ อุ้ยน่ารักอะใส่แว่นน่ารัก ตัวอะไรอะ Director อ๋อ ผู้กำกับ ผู้กำกับใช้โทรโข่งเหรอ เดี๋ยวนี้เขาใช้วอลกันแล้ว นี่ Action Secret Secret จะมายัง Secret อยู่ไหนเอ่ย กล่องไหนทุกคน which one อันนี้แล้วกัน ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในเธอมี โมด็อกเตอร์ คุณหมอ คุณหมอมาแล้วคุณหมอ อุ้ยหมอเลิศนะ อุ้ย เอาละชอบหมอสุด เราชอบหมอสุดสรุป จะมายังเพชรกูเมอร์จะมายัง แต่ถ้าสมมติว่าเราได้ secret แต่เราไม่ได้เพชรกูเมอร์เราก็แอบเศร้า ตัวนี้โอ้ Baby I'm a rock star อ๋อแค่นี้เหรอโอเค แค่นี้ก็ได้ นึกว่าจะมีแบบ ตัวอะไร มาแล้วหมาไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้น่ารัก โอ้โอ้น่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารัก ฉันจะทำหมาตัวนี้ ฉันจะหวีผมโอ้โอ้นี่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 ทำหมาทำหมานี่หวีผมหมา เฮ้ยน่ารัก ไม่ได้ secret แล้วแน่เลย อ๋อ Pilot เปิดได้ไม่มี secret จบ Pilot ปิ่นภักดิ์ น่ารัก เสร็จแล้ว ไม่ได้ ไม่มี secret จบ วันนี้ นี่คือผลประกอบการของเรา ไม่มี secret นะคะทุกคน มาเปิดอะไรขำๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะ enjoy คลิปนี้ สวัสดีค่ะ เลิกแล้วค่ะ